ดิฉันอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ในประโยคที่ว่า แม้แต่การอยากไปสวรรค์ก็เป็นกิเลสชนิดสูงและเข้าใจยาก ดังนั้นการอยากไปสู่นิพพานจะเป็นกิเลสหรือไม่คะ
คำว่า ความอยาก ในที่นี้ในกรณีอย่างนี้ในภาษาที่ใช้กันในการสอนธรรมะนี่ก็หมายถึงความอยาก ด้วยอำนาจของความไม่รู้ไม่มีความรู้อย่างถูกต้องเพียงพอนี่เขาเรียกว่าอวิชชา ถ้าอยากด้วยความไม่รู้หรืออยากด้วยอวิชชาแล้วเรียกว่าเป็นกิเลสทั้งนั้น ถ้าเราอยากไปสวรรค์นั้นโดยโดยธรรมดาสามัญทั่วไปมันก็อยากด้วยอวิชชาเพราะได้ยินว่าในสวรรค์มีสิ่งสวยงามมีสิ่งอำนวยความใคร่ นั่นก็อำนาจของกิเลสทำให้อยากไปสวรรค์ สำหรับดังนั้นจึงเป็นกิเลสเป็นความอยากที่เป็นกิเลสสวรรค์ก็เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสชนิดอันละชนิดที่ละเอียด นี่สำหรับความอยากไปนิพพานนั้นมันก็ต้องแบ่งเป็นสองชนิดว่าเขาอยาก ด้วยความโง่หรืออยากด้วยความรู้ที่ถูกต้อง การอยากไปนิพพานไปเฮอเฮอตามตามกันไปทั้งที่ไม่รู้ว่าอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเป็นกิเลสแน่ แต่ดูจะยังเป็นกิเลสที่มีประโยชน์ เป็นกิเลสแน่เป็นอวิชชาแน่แต่ยังพอมีประโยชน์ที่ว่าหวังจะไปนิพพานคือจะดับความทุกข์ แต่ถ้าว่ากันที่แท้แล้วความอยากไปนิพพานนั้น ถ้าอยาก ถูกต้องมันก็ไม่เป็นกิเลสอะไร ถ้าคนต้องเห็นความทุกข์เสียก่อนแล้วจึงจะอยากดับความทุกข์นั้นนั่นนะเขาเรียกว่าอยากไปนิพพาน การอยากไปนิพพานที่ถูกต้องนั้นไม่เป็นกิเลส เพราะมันอยากโดยปัญญาโดยวิชาโดยความรู้ที่ถูกต้อง แต่ถ้าอยากไปนิพพานโดย ไม่เข้าใจ เป็นการอยากอย่างเห่อเห่อตามตามกันไปหรืออย่างงมงายอย่างนี้ก็ต้องจัดเป็นกิเลสชนิดหนึ่งที่เป็นละเอียดอย่างละเอียดอยู่ นี่ขอให้เตือนขอเตือนให้นึกอีกครั้งหนึ่งว่า ในหมู่พุทธศาสนาในวิธีการของพุทธบริษัทนี่เขาจะไม่พูดอะไรลงไปโดยส่วนเดียว เช่นถามว่าอยากไปนิพพานเป็นกิเลสไหม ก็ไม่พูดไปโดยส่วนเดียวว่าเป็นหรือไม่เป็น มันก็ต้องแยก อยากไปนิพพานด้วยอะไร ถ้าอยากไปนิพพานด้วยความรู้สึกอย่างนั้นก็เป็นกิเลสอยากไปนิพพานด้วยความรู้สึกอย่างนั้นก็ไม่เป็นกิเลส นี่ก็ควรจะจดจำไว้เป็นหลักใหญ่ไม่ว่าในการตอบคำถามทางไหน มันจะต้อง แยกออกไป ให้มันถึงรากฐาน ของปัญหาแล้วเราก็จะตอบได้ถูกต้อง เขาเรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ในในในพุทธศาสนาที่ว่าจะไม่กล่าวอะไรลงไปโดยส่วนเดียว จะต้องมีคำว่าอย่างนั้นหรืออย่างนั้นหรืออย่างนั้นแล้วจึงจะว่าอะไรลงไปเป็นเรื่องเรื่องไป อะไรมีอะไรอีก